สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะเรียนหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะค่ะเรื่องวิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากการเดินทางนะคะก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันคุณครูแหม่มมีเพลงมาให้เด็กๆได้ร้องกันถ้าพร้อมแล้วไปร้องเพลงกันเลยค่ะ
จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายจะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลายสัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงแล้ว เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในเนื้อเพลงพูดเกี่ยวกับอะไร ถูกต้องค่ะ พูดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนที่ถูกวิธีนะคะ แต่เด็กๆต้องรู้จักสัญญาณไฟจราจรและปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญญาณไฟจราจรมีด้วยกันกี่สีคะ สามสีค่ะ คือหนึ่งสีแดง ให้รถหยุดวิ่งเด็กๆสามารถข้ามถนนได้นะคะ แต่ต้องมองซ้ายและมองขวาก่อน สอง สีเหลืองนะคะ คือให้รถเนี่ยเตรียมที่จะหยุดวิ่ง เวลารถวิ่งมาเขาเห็นไฟสีเหลืองเนี่ย เขาอาจจะค่อยๆชะลอแล้วก็หยุดรถนะคะ สาม สีเขียวคือให้รถเนี่ยวิ่งผ่านไปได้ นักเรียนเนี่ยไม่สามารถข้ามถนนได้นะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะมายานพาหนะที่แตกต่างกันค่ะ บางคนก็จะมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เวลาเด็กๆนั่งรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ และเกาะเอวผู้ปกครอง ระหว่างที่ผู้ปกครองขี่มอเตอร์ไซค์เด็กๆไม่ควรจะเล่นนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หรืออาจจะมาด้วยรถยนต์นะคะ ถ้ามารถยนต์เนี่ยก็ไม่ควรจะเปิดกระจกและยื่นแขน หรือยื่นศีรษะออกนอกนอกกระจกนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ และที่สำคัญต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ หรือบางคนอาจจะมาจักรยานนะคะ รถจักรยานก็ก็สำคัญ เวลาเด็กๆนั่งจักรยานผู้ปกครองก็ต้องเกาะเอวและก็ไม่เล่น หรือเด็กๆบางคนอาจจะเคยหัดขี่จักรยานที่บ้านนะคะ ก็ต้องควรระวังตัวเองด้วย ระวังให้เกิดอย่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ และยังมีเด็กๆบางส่วนนะคะที่มารถรับส่งหรือรถตู้และรถประจำทางนะคะก็ไม่ควรจะยื่นศีรษะหรือแขนหรือศีรษะออกนอกรถนะคะเพราะจะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆนั่งต้องนั่งให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเด็กๆจะข้ามถนนนะคะควรที่จะข้ามตรงทางม้าลายเท่านั้นนะคะเด็กๆจะสังเกตได้ว่าทางม้าลายเนี่ยจะมีสีดำและสีขาวสลับกันนะคะเมื่อรถขับมาเห็นทางม้าลายเนี่ยรถก็จะชะลอเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้ข้ามนะคะฉะนั้นเวลาเด็กๆจะข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆต้องข้ามตรงทางม้าลายเท่านั้นนะคะเด็กๆอาจจะเคยเห็นว่ามีคุณตำรวจเนี่ยมาอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆเพื่อจะพาข้ามถนนนะคะ วันนี้นะคะครูแหม่มก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับสีของสัญญาณไฟจราจรมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันนะคะไปอ่านกันเลยค่ะ
Green.
สีเขียว จี อาร์ อี อี เอ็น
Green.
สีเขียว
Red.
สีแดง อาร์ อี ดี
Red.
สีแดง
Yellow.
สีเหลือง วาย อี แอล แอล โอ ดับเบิลยู
Yellow.
วันนี้นะคะคุณครูแหม่มก็มีเลขมาให้เด็กๆได้ฝึกบวกกันนะคะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะข้อแรกเลยนะคะ ห้า บวกห้าเท่ากับวันนี้เลขเหมือนกันนะคะ ห้าไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมาห้า ห้าแล้วอะไรคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้เท่าไหร่คะได้สิบค่ะเก่งมากค่ะข้อต่อไปนะคะ หก บวกหกเท่ากับ หกไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมาหก หกแล้วอะไรคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้เท่าไหร่คะ สิบสองค่ะเก่งมากค่ะข้อต่อไปนะคะ เจ็ด บวกเจ็ดเท่ากับ เจ็ดไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมาเจ็ด เจ็ดแล้วอะไรคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสี่ค่ะเก่งมากค่ะข้อต่อไปนะคะ สิบ บวกสามเท่ากับ สิบไว้ในใจนะคะ ชูนิ้วขึ้นมา สาม สิบแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้เท่าไหร่คะ สิบสามค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ เก้า บวก สอง เท่ากับ เลขไหนมากคะ เลขเก้ามาก เก้าไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมา สอง เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ สิบเอ็ด ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
เรามาฝึกอ่านกลุ่มคำผสมสระอัวพร้อมกับสระอื่นๆเพื่อเป็นการทบทวนด้วยนะคะ กอเอาเกา หออัวหัว เกา หัว ขอเอาเขา วออัววัว เขา วัว ตออาตา มออัวมัว ตา มัว ตออีตี รออัวรัว ตี รัว ตออีตี วออัววัว ตี วัว ตออัวตัว ดออำดำ ตัว ดำ ตออัวตัว รอเอาเรา ตัว เรา บอไอใบ บออัวบัว ใบ บัว ยอไอใย บออัวบัว ใย บัว
วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากการเดินทางอย่างถูกต้องแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันครูแหม่มใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มผมกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye.